วันที่เราชนะ 4 เกมแรกเนี่ยเราที่ 1 ร่วมนะฮะแต่วันนี้เราผ่านไป
ใช่ครับ
14 เกมเราอยู่ที่ 3 เพราะฉะนั้นมันก็พิสูจน์ว่าเราก็มีมาตรฐานระดับหนึ่งเราสามารถชนะได้ทุกทีม
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการให้ฟุตบอลพาไปครับไม่ว่าเราจะไปเจอกันที่ไหนให้ฟุตบอลเป็นตัวนำทางครับวันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดราชบุรีครับแน่นอนมาราชบุรีก็มาถิ่นองค์มังกรแล้วก็ต้องมาดูทีมราชันมังกรครับวันนี้ผมออกจากกรุงเทพมาประมาณ7 โมงเศษๆครับมาตั้งแต่เช้าเลยมาถึงที่นี่ประมาณ9 โมงกว่าๆเท่านั้นเองครับเหลือเวลาอีกเหลือเฟือเลยก่อนที่จะไปดูฟุตบอลครับเรามาดูกันหน่อยครับว่าตามคอนเซปต์รายการเลยครับไม่ว่าเราจะไปที่ไหนที่นั่นมีของดีอะไรร้านไหนดังเราจะไม่พลาดที่นั้นๆอย่างแน่นอนครับวันนี้ที่นี่มีอะไรน่าสนใจเราจะพาไปแนะนำครับไปดูเลยฮะ ไหนๆมาราชบุรีทั้งทีก็ต้องมาลองของเด็ดหน่อยครับเรามาที่ร้านบะหมี่ครับชื่อร้านกำเช้งนั่นเองครับเป็นบะหมี่ที่มีอายุกว่า 95 ปีครับร้านนี้เด็ดยังไงนะฮะไม่ว่าจะเป็นเส้นเกี๊ยวหรือว่าหมูเครื่องปรุงต่างๆทำด้วยมือหมดเลยนะครับแล้วก็เกี๊ยวเนี่ยเหมือนสำลีเลยนะฮะแล้วก็เส้นเนี่ยกรอบเด้ง signature ของทางร้านนะฮะถ้ามาแล้วไม่ลองไม่ได้เลยก็คือหมี่เปาะนั่นเองหรือว่าบะหมี่เส้นใหญ่ครับใครอยากจะลองก็ต้องมาเฉพาะเสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะฮะเพราะวันธรรมดาเนี่ยเจ้าของร้านบอกทำไม่ทันจริงๆครับราคาก็30 40 อะไรประมาณนี้นะฮะถือว่าเป็นราคาที่ถูกมากๆนะครับแล้วก็อยู่ในตัวเมืองของราชบุรีเลยอยู่ตรงข้ามกับสผอ.ราชบุรีครับเดี๋ยวลองชิมหน่อยไหนๆก็มาถึงแล้วนะฮะ อร่อยครับอร่อยครับร้านนี้ดังไม่ดังก็ดูครับรอบร้านแปะไปด้วยรายการต่างๆที่มาร้านนี้นะฮะมีครัวคุณต๋อยมีโอ้โหรายการดังๆจากช่องดังๆมาเยอะมากการันตีได้ดีจริงๆแล้วก็ร้านเนี่ยเปิดตั้งแต่เช้าเลยครับประมาณ7 โมง 7 โมงครึ่งนะฮะจนถึงบ่าย 3ถ้าคุณมาหลังบ่าย 3คุณอาจจะไม่ได้ทานแล้วนะฮะเพราะเจ้าของร้านบอกต้องปิดแล้วครับหรือว่าของอาจจะหมดแล้วก็ได้นะต้องไปเตรียมของต่อในวันถัดไปครับผมก็ใครมาก็ลองมาลองหน่อยแล้วกันนะฮะ หลังจากที่เราไปทานเกี๊ยวกันมาแล้วแล้วคราวนี้มาที่คาเฟ่พอตท่าคาเฟ่ครับเปิดตั้งแต่ 8 โมงถึง 5 โมงเย็นครับร้านนี้น่าสนใจมากนะฮะนอกจากอาหารแล้วก็เครื่องดื่มแล้วก็ยังมีเวิร์กช็อปเซรามิกกันด้วยนะฮะใครที่สนใจเรื่องเครื่องปั้นอะไรเงี้ยมาราชบุรีก็ต้องมาแวะมาชมที่นี่กันหน่อยส่วนกิจกรรมต่างๆก็ลองเข้าไปดูในเพจของเขาได้นะฮะพอตท่าคาเฟ่ไหนๆก็มาถึงนี่แล้วนะฮะเราไปชิมเครื่องดื่มที่นี่กันหน่อยครับ เข้ามาข้างในแล้วนะฮะแล้วก็อาหารสั่งมาผมเป็นนมน้ำผึ้งครับแล้วก็ อร่อยครับแล้วก็อันนี้เป็นเค้กนะฮะเป็นเค้กช็อกโกแลต ทำเองด้วยนะฮะ นี่แน่นๆเลย โคตรเข้มข้นดูเนื้อครีมดูเนื้อเค้กแบบแน่นๆเลย เป็นอีกคาเฟ่หนึ่งที่น่าสนใจครับพอตท่าคาเฟ่ชิมก่อนเดี๋ยวรีบไป เรียบร้อยนะฮะตอนนี้เรามาถึงที่สนามมิตรผลสเตเดียมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับหลังจากที่ไปตะลอนกินกันมาทั้งของคาวของหวานครบเรียบร้อยแล้วเราวันนี้ต้องบอกว่าเราหวังจะมาแก้ตัวจากเทปที่แล้วครับถ้าคุณยังจำกันได้หรือว่าเคยได้ดูผ่านตามาบ้างก็คือเทปที่แล้วเนี่ยเรามาที่นี่แล้วครั้งหนึ่งครับในเกมที่เจอกับแบงคอกยูไนเต็ดแต่ว่าเทปนั้นเนี่ยมันกระชั้นชิดนิดนึงด้วยเวลาด้วยสภาพอากาศที่ฝนตกทั้งวันเลยเราก็เลยทำอะไรไม่ได้มากนะครับวันนี้หวังว่าจะมาแก้ตัวเต็มที่เราเผื่อเวลามาพอสมควรเลยครับวันนี้นะฮะเราพิเศษนิดนึงครับจะได้ exclusive นะฮะในสนามมิตรผลสเตเดียมไปดูทุกซอกทุกมุมเลยครับมุมไหนที่คุณยังไม่เคยเห็นนะฮะนอกจากความสวยงามในภายนอกแล้ววันนี้เราจะไปเลาะทุกซอกทุกมุมของสนามแห่งนี้ครับจะเป็นยังไงนั้นสวยงามขนาดไหนเราลองไปดูเลยครับ
แม่แล้วก็อย่างที่บอกครับว่าแค่เห็นจากภายนอกยังสวยและงดงามขนาดนี้ ชักจะอยากรู้ซะแล้วครับว่าภายในสนามจะมีอะไรที่น่าสนใจอีกบ้าง โดยในคลิปนี้เราได้คุณเป้ครับเจ้าหน้าที่ทีมจากราชบุรีมิตรผล FC ทำหน้าที่พาเราทัวร์สนาม จะเป็นยังไงนั้นลองเข้าไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
เติมกำลังใจ ตะโกนออกไป
โหข้างในสวยมาก
อันนี้จะเป็นพวกทางเดินนักกีฬา
อ๋อ
และทางซ้ายมือจะเป็นทีมของทีมเรา
อืม
เยือนจะเป็นทางนี้
ครับของข้างในนี้คุมโทนเป็นสีส้มดำหมดเลยเป็นสีประจำสโมสร
ใช่ครับสวย
มันดูแบบ ขลังๆดีนะมันดูแบบ
ใช่มันจะดูดุดันอันนี้คือห้องพักนักกีฬาครับผม
ดูดุดันดี อ๋อขออนุญาตนะครับ
ครับผม
ปึ๊บ
นี่ โอ้โหใหญ่เหมือนกันนะนี่ของเจ้าบ้าน
ครับผม
นี่ที่มีเสื้อปกติมีแบบนี้ตลอดไหมครับ
จะส่วนมากครับผม
เฉพาะวันแข่ง
เฉพาะวันแข่งใช่แต่ถ้าจะมีซ้อมก็จะมีวางบ้างล็อกใครล็อกมันพวกนี้เป็นตัวส่วนตัว
อ๋อ บังเอิญวันที่เรามานี่เป็นวันที่มีแมตช์แข่งด้วย
มีแมตช์แข่งใช่
ก่อนแข่งเกมก่อนแข่งแบบนี้ก็มีเสื้อวอร์มใช่ไหมครับ
ครับผม
มีผ้าขนหนูมีรองเท้ามีล็อกเกอร์นะฮะต่างๆแล้วก็เสื้อแข่ง
แต่นี้จะเป็น
ถุงเท้ารองเท้านะครับที่ใช้แข่งบางคนมีหลายคู่เลยนะไว้สับเปลี่ยนกันแล้วก็โหนี่มีโปรตีนด้วยนะ
<laughs> อันนี้ของใครแล้วแต่ครับผม
ของสิทธิโชคกันหนู นี่ดาวรุ่งนะเตะใหม่เลย รองเท้าเยอะมากฟิลิปโรเลอร์ มีทั้งโปรตีนมีรองเท้าแตะนะฮะแล้วก็มีรองเท้าใช้แข่ง ผ้าขนหนู ล็อกเกอร์มีไดร์เป่าผมด้วย <laughs> ฟิลิปโรเลอร์นี่จะติดหล่อนิดนึงใช่ไหม แล้วด้านนี้ก็มีผมเห็นมีโต๊ะปิงปองในนี้ด้วยเหรอพี่
เป็นเรียกว่าอะไร exercise
อ๋อ เราได้ใช้ไหมครับปกติอย่างวันแข่งแบบเนี้ย
อันนี้
แบบเผื่อแบบ relax ก่อนเกมหรือว่าแล้วแต่
ไม่ แล้วแต่เลย
หรืออ๋อ
แต่ส่วนมากจะไม่
จะวันแข่งก็ <laughs> นะ
ไม่
นี่มีไม้ปิงปองนะฮะแล้วก็มีบอร์ด
บอร์ดไว้ประชุมพวกอะไรพวกนี้ครับผม
แล้วฝั่งนู้นก็มีเตียงนวด ใครชอบนวดที่สุดนะทีมนี้
อันนี้แล้วแต่เลยครับ
เห็นไหมแล้วแต่ใช่ไหม <laughs> ผมแอบไปดูห้องน้ำนิดนึงได้ไหมพี่ก่อนออกไป
ผม ได้ เป็นห้องอาบน้ำห้องแต่งอะไรพวกของนักกีฬา
มีอันนี้มีห้องน้ำแล้วก็ห้องอาบน้ำก็ค่อนข้างจะเพียงพออยู่แล้วแหละ
เป็นห้องอาบน้ำ
อาบได้ทีหนึ่งก็ 7-8 คน
เราไม่ไว้วัน จะรวมสร้างขวัญเติมกำลังใจ
อ๋อ ทีมเยือนก็จะเน้น ง่ายๆไปเลย
เรียบง่ายให้
นะฮะก็จะเป็นแบ่งช่อง
ครับผม
แล้วก็จะมีเก้าอี้ นะครับเพราะว่าเขาก็มาใช้แค่แบบว่า 2-3 ชั่วโมง
ใช่ใช้ระหว่างพักใช้เตรียมแข่งเตรียมซ้อมประชุมแผนอะไรกันแล้วแต่
ระหว่างแข่ง ดีในระดับหนึ่งเลยนะก็มีแบ่งช่องชัดเจนแล้วก็มีเก้าอี้
ใช่เราอำนวยให้เขานิดนึง ประมาณนั้นจะอำนวยความสะดวกให้เขา
แล้วก็มี ล็อกเกอร์มีห้องน้ำปกติแหละนะฮะแล้วก็มีบอร์ดประชุมทีมฝั่งนี้
ครับผม ครับ
มีตู้เย็นให้1ตู้ให้1หลัง ไว้เผื่อใครแช่น้ำแช่วิตามินอะไรต่างๆนะฮะอ่ะอันนี้ก็มีแอร์เหมือนกัน
แบบวิตามินส่วนตัวพวกนี้ มีครับผมอาบน้ำก็มีเหมือนกัน
แต่ก็ เนี่ยมี
ส่วนมาถึงด้านนี้ห้องน้ำอาบน้ำอ่า
อ๋อ ในห้องน้ำก็ใหญ่อยู่นะแต่ก็คล้ายๆกันแหละกับทีมเหย้า
ครับ
แต่ว่าก็ถือว่า
ส่วนมากอุปกรณ์จะเหมือนกัน
นะฮะแต่ว่ามันก็เป็นประมาณนี้แหละเพราะโดยปกติแต่ละสนามของทีมเยือนเนี่ยมันจะเล็กกว่าของเจ้าบ้านอยู่แล้ว สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเพราะเขามาใช้ไม่นาน
โพธาราม งามบ้านโป่งเมืองโอ่งมังกร วัดขนอนนางใหญ่ ใจำงานตลาดน้ำดำเนินเพลินขันข่าวร้อยล้านยานยี่ส่งปลาดี
ถ้ามาที่นี่ก็ ห้องเขาเรียกว่าอะไรห้องเกียรติยศใช่ไหมความสำเร็จของสโมสร อันนี้เป็น ชนะเลิศฟุตบอลการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย FA คัพ 2016 นะฮะแล้วก็มียามาฮ่าลีกวัน นี่การแข่งขันฟุตบอล AIS ลีกภูมิภาคหรือว่าดิวิชั่น 2 เดิม อีกหนึ่งรางวัล AIS ลีกภูมิภาคดิวิชั่น 2 ปี 2011 การแข่งขัน ฟุตบอลสี่เส้า Bangkok United Charity คัพ 2012 ก็มี 5 ถ้วยแห่งความภูมิใจใช่ไหมอยู่ที่ห้องนี้แล้วก็มีเสื้อของนักเตะที่ติดทีมชาติตอนนี้ก็มีนะก็มีใช่ไหมก็มีทั้งฟิลิปโรลเลอร์ทั้งหลายๆคน
ใช่ของเรา ครับผมอันนี้จะเป็นที่นั่งของทีมเราราชบุรี
ที่นั่งของราชบุรีตอนนี้ก็มีเว้นระยะห่างด้วย
ครับผมในสถานการณ์โควิดตอนนี้
ผมลองนั่งได้ไหมฮะ
ได้ครับได้
ได้เลยนะ <laughs> โอ้นี่เบาะเหมือนต่างประเทศเลยอ่ะโอ้ยนิ่มมากเลย เหมือนเบาะรถแข่งอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เป็น bucket seat
เราจะเห็นทีมใหญ่ๆในยุโรปที่ใช้บ่อยๆตามถ่ายทอดสดเดี๋ยวนี้ในบ้านเราก็เริ่มมีแล้วเกือบทุกสโมสรแล้วนะเปลี่ยนเป็นแบบนี้เกือบหมดเลย
ให้มันรู้สึกผ่อนคลายมากที่สุด
ใช่มันก็จะนิ่มกว่าปกตินิดนึง แล้วก็มันรู้สึกนั่งสบายมากขึ้นนะปกติผู้จัดการทีมที่นี่นั่งตรงไหนครับพี่ เขาจะมีเก้าอี้ประจำไหม
อืม ส่วนมากจะแบบ ก็นั่งแถวๆนี้นะพี่
เติมกำลังใจ เรามาเชียร์เรามาเชียร์
และนี่ก็เป็นสนามมิตรผลสเตเดียมแหละครับ ต้องบอกว่าอลังการจริงๆครับ ส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าสนามแห่งนี้สวยและมีเสน่ห์ไม่แพ้ที่อื่นๆเหมือนกันครับ โดยตัวอัฒจันทร์นั้นมีการติดที่นั่งทุกโซนของสนามเลยครับ มุมมองในการชมเกมก็ใกล้ชิดและชัดเจนมากๆ ไม่ว่าคุณจะนั่งอยู่มุมไหนหรือส่วนไหนของสนาม คุณก็สามารถเห็นเกมได้อย่างชัดเจนเลยแหละครับ และก็ในส่วนสำคัญอย่างพื้นสนามนั้นก็เรียบกริบหญ้าเขียวขจีน่าลงไปเล่นมากๆครับแถมวิวนอกสนามหากมองออกไปนั้นก็จะเห็นภูเขาโอบล้อมสนามแห่งนี้อยู่สวยงามและลงตัวมากๆเลยล่ะครับ
เติมกำลังใจ
เดินเล่นในสนามกันมาพอสมควรแล้วครับ เราลองแวะไปชมช็อปของสโมสรซึ่งตั้งอยู่บริเวณด้านหน้าของสนามสักหน่อยดีกว่าครับ โดยในช็อปแห่งนี้มีสินค้าให้เลือกซื้อมากมายเต็มไปหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อแข่ง ชุดซ้อม เสื้อโปโล หรือเสื้อสำหรับแฟนบอลรุ่นจิ๋ว หมวก กระเป๋า ล่ม หรือจะเป็นสติกเกอร์ สินค้าอื่นๆอีกมากมายก็มีให้เลือกเยอะแยะเต็มไปหมดเลยละครับ แอบกระซิบอีกสักนิดนึงนะครับว่าราคาที่นี่เป็นมิตรมากๆครับ ใครมาที่นี่อย่าลืมแวะเข้าไปดูหรือเข้าไปอุดหนุนกันได้นะครับ
ใจทำงานตลาดน้ำดำเนิน
ผมรู้สึกว่าโอเคเลยครับก็คือดีใจมากๆเลย ก็คือว่าเราได้สร้างประวัติศาสตร์ของสโมสรด้วยนะฮะที่ได้ไป AFC แชมเปี้ยนลีกครั้งแรกเลย แล้วก็ได้สัมผัสบรรยากาศของ AFC อะครับพูดง่ายๆเลยก็คือ เราไม่นึกไม่ฝันนะครับว่าเราจะได้ไปสำหรับแฟนบอล ที่สำหรับแฟนบอลบ้านนอกคนหนึ่งนะฮะ
ก็ดีใจครับดีใจดีใจ ครับเพราะว่าเราก็เชียร์มากันตั้งแต่เด็กๆครับเชียร์มาตั้งแต่แบบโอ้โหนานมากครับตั้งแต่สนามเก่ากีฬานู่นครับ
หลายปีแล้วนะ
โอ้โหตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมเลยครับเชียร์มาด้วยกันนะครับ
นะฮะอันนี้ก็
ปีนี้เป็น6 ปีแล้วนี่ก็ดีใจมากครับดีใจดีใจ
คิดว่าภูมิใจไว้แล้ว
ภูมิใจนะ
เมืองโอ่งราชบุรีกันได้ติดอันดับไปเนี่ย เชียร์มาตั้งแต่รุ่นดี3มาแล้ว
อ๋อโหหลายปีแล้วนะ
หลายปีต้องมาเลิกแรกเลยรุ่น3แล้วก็ที่ดี2ดี2
ครับ
แล้วก็มาเนี่ยไทยลีกเนี่ย
ก็ถ้ามองในฐานะ แฟนบอลยังผมว่ายังไม่ถึงขั้นจะลุ้นแชมป์ขนาดนั้นครับขอแค่แบบว่าให้อยู่ในระดับที่ยังเป็นตอนนี้ถือว่าดีที่สุดเลยนะครับก็อยากให้อยู่ในแบบนี้ตลอดต่อไปครับ พัฒนาต่อไปครับ
โอเค
เรื่องลุ้นแชมป์คงยังไม่คิดหรอกครับ
ยังไม่คิดนะ
ผมก็ ฝากความหวังไว้กับกองหน้าต่างชาติคนใหม่นะฮะที่จะเข้ามาแทนยานิกโบลี่ คิดว่าฟอร์มเขาน่าจะทำให้เรานะครับ มีความหวังใน AFC แชมเปี้ยนลีกครับ
ก็ได้
นะ
ถ้วยนึงเนี่ยลีกเล็กไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ มองว่าอย่างน้อยได้ลุ้นกันยาวๆแน่นอน นะฮะ
ช่วยหน่อย
กลางอีกหน่อยนะ กลางแน่นไว้ก่อน
กลางก็ล่างข้างหน้าว่าโอเคแล้ว
ข้างหน้าโอเคแล้วนะฮะอยากได้ตัวไทยหรือต่างชาติ
ต่างชาติพี่
ต่างชาติใช่ไหม
ก็ได้ไทยก็ได้มันก็ต้องมาช่วยกันไทยไม่ได้ต้องต่างชาติคนไทยผู้จัดการช่วยกัน
เอามาทั้งคู่เลย เอามาทั้งคู่เลย
ที่เห็นได้ข่าวมี4แล้ว มีมา4แล้ว
มีมา4แล้วพอหรือยังฮะ4คน
ยัง
เอาอีก
เดี๋ยวไปซื้อไอ้นี่มา
ซื้อใครฮะ
เทพกี้
เทพกี้
จากลิเวอร์พูล
อ๋อ โอริกี้ใช่ไหมเอาจากลิเวอร์พูลเลยนะ
มานี่ไม่ดีกว่าเลย
โอเค
ยืมตัวมาก่อน
ยืมตัวมาจากลิเวอร์พูลก่อน
ผมคิดว่าผู้เล่นตอนนี้ก็รู้สึกว่าโอเคนะครับแล้ว ก็เริ่มเข้าขากันแล้ว แล้วก็ สำหรับผู้เล่นที่มาใหม่ก็รู้สึกว่าโอเคละ ก็อยากให้ฝึกซ้อมร่วมกัน แล้วก็ทำความเข้าใจกับเกมนะฮะเพื่อที่เราจะได้โฟกัสไปที่ถ้วยของถ้วยเอเชียอย่างเต็มรูปแบบประมาณนี้
น่าทดแทนที่ขาดไปทะลวงที่ของเอาของ
โบลี่ใช่ไหมฮะ
เอาของไอ้ท่าเรือมา ให้ท่าเรือเข้าไปคือท่าเรือไปทำมาเสริมของได้ ให้คมไปจวง
อยากให้เติมกองหน้าต่างชาติหน่อย
แต่ให้คมไปจวง
ปีหน้าปรับปรุงเรื่องตัวรับหน่อยนะ
เรื่องตัวรับนะ นะฮะอยากได้ตำแหน่งตัวรับหน่อยแนวรุกมองว่าโอเคแล้ว
ก็ขอเชิญชวนนะครับทั้ง แฟนบอลนะครับไทยลีกแล้วก็แฟนบอลนะครับในลีกต่างๆนะครับถ้ามีโอกาสก็เชิญชวนมาชมครับแน่นอนครับสนามแห่งนี้ถ้าเรามองไปด้านหลังคล้ายๆกับของเจลีกแน่นอนนะครับมีมนต์เสน่ห์แล้วก็มีมนต์ขลังแน่นอนครับ
ครับในนามคนลาดลีครับก็ยินดีต้อนรับนะครับทุกสโมสรนะครับแจมเชียร์ทุกท่านนะครับ มาเจอกันนะครับสู้ๆครับผม
มาเยอะๆกัน
ที่นี่อบอุ่นไม่ต้องกลัว
ยินดีต้อนรับไม่เกไม่เกเลยไม่เกเลย
เชียร์ที่นี่เชียร์มันสนุกแล้วก็น่ารักแน่นอนที่นี่นะฮะ
และนี่ก็เป็นความรู้สึกของเหล่าแฟนบอลทีมราชันมังกรราชบุรีมิตรผล FC นั่นเองแหละครับแหม่แค่คุยไม่กี่คนก็สัมผัสได้ถึงความอบอุ่นของทีมนี้เลยแหละครับคุยกับแฟนบอลไปแล้วมาสนามแห่งนี้ทั้งทีก็ต้องไปคุยกับผู้ชายคนนี้สักหน่อยครับผู้ชายที่เปรียบเสมือนอีกหนึ่งสัญลักษณ์หนึ่งของทีมราชบุรีมิตรผล FC คุณฟุกธนวัฒน์นิติกาญจนาครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับคุณฟุกหรือว่าเสี่ยฟุกนั่นเองนะฮะมาสนามแห่งนี้ต้องคุยกับคนนี้สักหน่อยนะฮะก่อนอื่นเลยแสดงความยินดีด้วยกับโควต้าเอเชียครับ
ครับผม
ปีนี้นะฮะก็อย่างแรกเลยถามแบบว่าง่ายๆเลยครับในฐานะของคนทำทีมเนี่ยเราคาดหวังผลงานที่ดีอยู่แล้วแต่ว่าปีนี้เนี่ยราชบุรีเดินทางมาถึงตอนนี้เนี่ย ในมุมมองของคุณฟุกในฐานะคนทำทีมเนี่ยคิดว่ามันดีตามที่คาดไว้หรือว่ามันดีกว่าที่คาดครับ
จริงๆเราก็แอบหวังในทุกๆ ครั้งอยู่แล้วนะครับต้องบอกก่อนว่าเราเป็นทีมที่มาจากลีกรากหญ้านะครับมาจากดิวิชั่น 2 ทุกครั้งเราก็จะอยากไปเล่นในลีกที่สูงขึ้นดิวิชั่น 2 ไป 1 1 ก็ไปไทยลีกพอไทยลีกแล้วมันก็ไม่มีอะไรยกเว้นต้องไปถ้วยเอเชียให้ได้
ครับ
ซึ่งเราก็เฉียดไปเฉียดมานะครับในฤดูกาลที่แล้วเราก็ไปอกหักในนัดชิงชนะเลิศนะครับปีนี้เราก็บอกเฮ้ยเราก็ยังอยากเจอไปเอเชียอยู่แล้วก็มันก็สำเร็จ
นะฮะนี่เป็นครั้งแรกของสโมสรด้วยนะคราวนี้ เลกแรกเนี่ยกำลังจะจบลงไปแล้ว เลกที่ 2 แฟนบอลจะได้เห็นอะไรหรือว่าการเปลี่ยนแปลงอะไรของราชบุรีบ้างครับ
ก็เราก็มีการเปลี่ยนอย่างตัวต่างชาตินะฮะเรามีเปลี่ยนกองหน้าที่เราคิดว่า แล้วกองหลังที่เราคิดว่าเข้ามาต้องมายกระดับทีมได้แน่นอนนะฮะแล้วก็ เราจะดูตำแหน่งผู้เล่นไทยสัก 1-2 ตำแหน่ง แล้วก็มีฟิลิปปินส์ที่เข้ามา 2 ตำแหน่งเรียบร้อยแล้วนะครับก็เชื่อว่าเลข 2 เราน่าจะมีทีมที่แข็งแกร่งมากขึ้น
ครับผมมีตำแหน่งไหนที่แอบมองไว้เป็นพิเศษไหมครับที่จะมาเสริม
จริงๆก็ไม่ได้มีเป็นพิเศษนะก็เราก็ต้องดูว่ามันมีโอกาสที่จะได้ใครเข้ามาในช่วงเวลานั้นๆ แล้วก็เป็นตำแหน่งที่เราต้องการพอดีมากกว่า
ครับคราวนี้ราชบุรีขึ้นสู่ลีกสูงสุดมาประมาณนึงแล้วครับผลงานดีขนาดนี้คุณฟุกในฐานะคนทำทีมเนี่ยมองว่าราชบุรีขึ้นมาในกลุ่มบนของตารางอย่างเต็มตัวหรือยังครับ หรือว่าพร้อมจะลุ้นแชมป์เต็มตัวหรือยัง
คือธรรมชาติของฟุตบอลมันต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าอย่างทุกๆลีกในโลกเนี่ยลีกอังกฤษหรือลีกสเปนนะครับเขาก็จะเอาทีมที่มีงบประมาณมากที่สุดมาก่อนฤดูกาลเนี่ยยัง บาร์ซ่าหรือมาดริดลองมาเป็นแอตมาดริดอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเรียงตามเงิน
ครับ
budget ที่แต่ละทีมมีเราเป็นทีมที่โอเค
อ่า
ปัจจัยเรื่องสนามหรือด้านอะไรพวกนี้เราอาจจะพร้อมนะครับแต่ว่างบประมาณในแต่ละปีเนี่ยเราไม่ได้สูงแบบมีเงินมหาศาลเหมือน big team ทีมอื่นๆนะที่เขามีแบบมี budget กันแบบไม่อั้นเลยอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
เราก็จะต้องเป็นทำทีมโดยมีวิธีการจัดการของเรานะฮะแต่ก็เชื่อว่าเราสามารถชนะได้ทุกทีมนะครับเราถ้าเกิดเราเล่นได้ดีเนี่ยเราสามารถชนะได้ทุกทีมแต่ว่าเข้าไปอยู่ในกลุ่มหัวตารางแล้วหรือยัง
อื ม อืม ครับ
วันที่เราชนะ4เกมแรกเนี่ย
อ่า
เราที่1ร่วมนะฮะแต่วันนี้เราผ่านไป14เกมเราอยู่ที่3เพราะฉะนั้นมันก็พิสูจน์ว่าเราก็มีมาตรฐานระดับหนึ่งนะครับ
ใช่ครับ อืม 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 อืมคราวนี้ถ้าสมมติว่าจะให้เปรียบราชบุรีเหมือนกับทีมระดับโลกสักทีมหนึ่งทั้งสไตล์การเล่นหรือว่า character ของทีมต่างๆจะเป็นสักทีมไหนดีฮะ
สเปอร์สนะครับ
สเปอร์นะ
สเปอร์สเพราะว่ามันก็เป็นทีมที่ ขึ้นมาเรื่อยๆพยายามจะปรับจุดนู้นจุดนี้ไปแต่ละซีซั่นนะฮะครับ
ครับ นะในฐานะของทีมของราชบุรีเนี่ยถ้าสมมติว่าทีมอื่นๆจะมาเชียร์อะไรเงี้ยก็อยากเชิญชวนแฟนบอลหน่อยครับ
ก็เราเป็นทีมที่เป็นเขาเรียกทีมภูธรนะครับแล้วก็เป็นทีมที่เล่นฟุตบอลด้วย
ครับ
ความมุ่งมั่นจริงๆนะครับจะถ้าเกิดใครได้มีโอกาสมาที่สนามมิตรผลสเตเดียมแห่งนี้เนี่ยจะรู้เลยว่าแต่ละเกมแต่ละเกมที่เราชนะเนี่ยเราชนะด้วยมาด้วยความมุ่งมั่นมากแล้วนักเตะนี่สู้สุดใจจริงๆแต่ละ
อืม อืม
ตั้งแต่นาทีแรกจนนาทีสุดท้ายนะครับก็ใครที่ยังไม่มี ทีมโปรดนะครับก็อยากให้ลองมาดูทีมเราเราเชื่อว่าเราสามารถเล่นฟุตบอลด้วยให้ความสนุกตื่นเต้นกับแฟนบอลได้
ครับ อืม อืมถ้าสมมติว่าเราเป็น คนทำทีมแล้วเราสามารถจิ้มนักเตะในลีกได้สัก3คนที่แบบในใจอย่างเงี้ยที่แบบอยากได้เป็นพิเศษเลยเอาใครก็ได้นะฮะเราแบบถามกันเล่นๆสัก3คนพี่ฟลุ๊กมองว่าคนไหนดีฮะที่อยากจะได้มาร่วมทีมราชบุรี
ครับ โอ้ก็คงเป็นดิโอโก้
เดียโก้นะ
ที่เพิ่งกลับมานะครับดิโอโก้เพราะเขาเป็นนักเตะไทยลีกที่เก่งที่สุดเท่าที่เคยเล่นมานะครับ
ครับ อ่า
เควินดีโรมลัม
เควินนะ
เด็กเก่าเราเองนะครับซึ่งเรา
ครับ
ก็คนที่3 <laughs> คนที่3
<laughs> คิดหนักเลยฮะ
ก็คงเป็นสุภโชคสารชาติ
สุประโชคนะฮะทั้ง3คนนี่ถือว่าโอ้โหผลงานดีอย่างต่อเนื่องมาตรฐานสุดยอดมากๆนะฮะคราวนี้เมื่อกลางปีประมาณมิถุนาเนี่ยมีข่าวว่ามิตรผลเนี่ยกับราชบุรีเนี่ยที่ร่วมเดินทางมาตั้งแต่ดิวิชั่น2เลยร่วมเดินทางกันมานานมากๆสิ้นฤดูกาลนี้น่าจะหมดสัญญาใช่ไหมครับตอนนี้มีการ
ก็ หมดสัญญาแต่ว่าก็เราก็มีการพูดคุยกันอยู่นะครับ
อ่า
ในส่วนนี้ก็ยัง ไม่ได้มีว่า no หรือ yes ยังไงนะครับ
แนวโน้มเป็นในทางที่มีแววจะต่อสูงไหมฮะ
ก็ยังเป็นเรื่องของอนาคตนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยที่เรามีทุกวันนี้ก็เพราะมิตรผลนะครับเขาเข้ามาแล้วอยู่กับเราตั้งแต่ดิวิชั่น1 นะไม่ใช่ไทยลีกด้วยมาตั้งแต่ดิ
อ่า ครับ อืม
วิชั่น1เลยแล้วก็
อืม
จากวันนั้นถึงวันนี้ 8 ปี 9 ปีนะครับ ก็สามารถในที่สุดเราก็สามารถพาโลโก้มิตรผลเนี่ยไปเล่นในระดับเอเชียได้ ก็เราก็ภูมิใจแล้วก็ดีใจในจุดนี้
ครับผม สุดท้ายแล้วนะฮะก็หวังว่าปีนี้พูดถึงยาวๆหน่อยครับว่าในฐานะลุ้นแชมป์เราจะแบบ ขนาดไหนฮะในเลกที่ 2
ก็แน่นอนว่ามันก็เป็นงานที่ยากนะครับ เราก็พยายามจะรักษามาตรฐานให้ได้ดีที่สุด
ครับผมนะฮะก็หวังว่าราชบุรีจะทำเป็นอีกหนึ่งทีมที่เซอร์ไพรส์แฟนบอลไปเรื่อยๆและทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องนะครับผมวันนี้ขอบคุณเสี่ยฟลุ๊คมากๆครับผมขอบคุณครับ
ราชันมังกร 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 ราชันมังกร
และทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือราชบุรีมิตรผล FC นั่นเองครับ ทีมฟุตบอลต่างจังหวัดอีกหนึ่งทีมที่กำลังทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจ ในเวทีลูกหนังสูงสุดของประเทศ แถมยังเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่ต้องบอกว่าหากมีโอกาสผมแนะนำเลยครับ คุณไม่ควรพลาดที่จะมาเยือนจังหวัดนี้ เพราะว่าที่นี่เพียบพร้อมไปด้วยแหล่งท่องเที่ยวที่หลากหลาย อาหารอร่อย ผู้คนเป็นมิตรพร้อมต้อนรับผู้มาเยือน แล้วก็มีทีมฟุตบอลที่มีความพร้อมและน่าสนใจอีกหนึ่งทีมในบ้านเรา ส่วนใครที่ตั้งใจจะมาชมฟุตบอลแล้วก็กลับ หากมีเวลาพอหลังจบเกม ผมแถมให้อีกที่หนึ่งที่น่าสนใจมากๆครับ หากคุณมาเยือนจังหวัดราชบุรี นั่นก็คือตลาดเก่าโคยกี้ โดยคำว่าโคยกี้เป็นภาษาจีนแต้จิ๋วมีความหมายว่าริมแม่น้ำหรือริมคลองนั่นเองครับ สอดคล้องกับทำเลที่ตั้งของตลาด จึงเลียบขนานไปกับแม่น้ำแม่กลองนั่นเอง ที่นี่เปิดทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ครับ โดยตลาดแห่งนี้หลังจากที่ผมได้ลองไปเดินดูก็พบว่ามีทั้งของกินอร่อยๆเยอะแยะเต็มไปหมดเลยแหละครับ แถมราคาก็ถูกมากๆพ่อค้าแม่ค้าใจดีน่ารักมากๆครับ เตือนไว้ก่อนนะครับว่าหากคุณเดินซื้อของกินกันจนเพลิน ระวังกลับไปคุณอาจจะมีน้ำหนักที่เพิ่มมากขึ้นเลยทีเดียวละครับ และนี่ก็เป็นให้ฟุตบอลพาไปใน EP นี้ครับ คลิปหน้าเราจะไปเจอกันที่ไหน แล้วพบกันอีกทีครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ฝีเท้าเหนือใคร เหมือนดังมังกรผงาดนี่คือเมืองราชบุรีของไทย เปรียบปานราชันยิ่งใหญ่จำให้ขึ้นใจราชบุรี FC